ใบปลิวเสียง เขียนและให้เสียงอ่านโดยอาจารย์จำปาร้องคำ ชื่อเรื่อง ทำไมต้องพระเยซู กรุณาฟังให้จบเพื่อท่านจะทราบถึงเหตุผลที่ว่า ทำไมคริสเตียนต้องเผยแพร่เรื่องราวของพระเยซูคริสต์ทุกรูปแบบ ทั้งที่ไม่ได้รับสินจ้างรางวัลใดๆ แถมยังต้องทุ่มทุนมหาศาลในการผลิตสื่อต่างๆ เพื่อช่วยในการเผยแพร่ รวมถึงแผ่นพับที่ดิฉันกำลังอ่านให้ท่านฟังในขณะนี้ และท่านอาจจะมีคำถามที่คาใจอีกว่า ทำไมต้องเชื่อในพระเยซูเท่านั้น ในเมื่อเรามีศาสนาที่ดีอยู่แล้ว ถ้าเรื่องของพระเยซูเป็นเรื่องของศาสนาเท่านั้น คริสเตียนก็คงไม่ต้องเผยแพร่ แต่เพราะเรื่องของพระเยซูไม่ใช่เรื่องของศาสนาหรือคำสอนเท่านั้น และพระเยซูก็ไม่ใช่ศาสดาด้วย เพราะศาสดานั้นเป็นเพียงมนุษย์ที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้ มีเพียงคำสอนชี้ทางถึงความดีความชั่ว ตามมาตรฐานของมนุษย์คนหนึ่งที่ได้แสวงหาและค้นพบ แต่พระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงสถิตในสวรรค์ มาบังเกิดเป็นมนุษย์กับหญิงพรหมจารีที่ชื่อมารี ประมาณ สองพัน กว่าปีมาแล้ว การฉลองวันประสูติของพระองค์ที่มาบังเกิดในโลกนี้ก็คือวันคริสต์มาสนั่นเอง พระเยซูได้มาในโลกนี้เพื่อช่วยมนุษย์ให้พ้นจากกรรมเวรของเขา เพราะพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ผู้สถิตในสวรรค์ทรงทราบว่าไม่มีมนุษย์สักคนเดียวในโลกที่ประพฤติตามคำสอนของศาสนาที่ดีตามมาตรฐานของมนุษย์ได้ครบทั้งหมดทุกข้อตลอดเวลาและตลอดชีวิตของเขา แม้เขาจะทำดีได้บ้าง แต่ความดีก็คือความดี แล้วกรรมชั่วรวมทั้งกรรมเก่าและกรรมใหม่จะลบล้างออกไปได้อย่างไร ความดีไม่สามารถชดเชยความชั่วได้ ถ้าเช่นนั้นคนที่ทำตามกฎหมายได้ตลอดมา แต่ถ้าทำผิดกฎหมายเพียงครั้งเดียว ก็คงชดเชยกันได้โดยไม่ต้องคดี หาเป็นเช่นนั้นไม่ เช่นเดียวกัน มนุษย์ทุกคนทั้งดีและชั่วในตัวของเขา แต่กรรมชั่วมากกว่า ฉะนั้นเมื่อเขาก่อกรรมอะไรไว้ เขาต้องชดใช้อย่างแน่นอน ในเมื่อกรรมเวรในโลกนี้มีจริง ในภพหน้าก็ต้องมีการชดใช้ด้วย มีคำสอนในพระคัมภีร์ว่า ด้วยว่าผลของกรรมบาปนั้นคือความตายในนรกบึงไฟชั่วกัปชั่วกัลป์ แต่สิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้มนุษย์ผ่านทางพระเยซูคริสต์คือชีวิตยืนยาวชั่วนิจนิรันดร์มนุษย์ทุกคนเมื่อทำกรรมชั่วแล้วต้องชดใช้นั่นคือความตายในนรกบึงไฟ แต่พระเจ้าพระผู้สร้างมนุษย์มาและเป็นเจ้าของชีวิตมนุษย์ทุกคนในโลกไม่ต้องการให้มนุษย์สักคนเดียวต้องพินาศในเวลาเดียวกันพระองค์ก็ทรงทราบว่าไม่มีมนุษย์คนใดในโลกที่เป็นคนดีที่บริสุทธิ์ทั้งกายวาจาและใจได้ตลอดเวลาและตลอดชีวิตของเขาเพื่อจะไปสวรรค์ได้ศาสนาเป็นเพียงคำสอนให้มนุษย์รู้ดีรู้ชั่วแต่ก็ช่วยให้มนุษย์ทำดีไม่ได้เพราะในใจของมนุษย์นั้นอ่อนแอที่จะทำดีมนุษย์รู้อะไรดีอะไรชั่วแต่ส่วนมากมักจะทำชั่วมากกว่าทำดีด้วยเหตุนี้พระเยซูซึ่งเป็นบุตรของพระเจ้านามของพระองค์มีความหมายว่าพระผู้ช่วยให้รอดคือพระผู้ซึ่งมาโปรดสิ่งแรกที่พระองค์ทรงช่วยมนุษย์ก็คือการถูกตรึงตายที่บนไม้กางเขนเพื่อไถ่มนุษย์ให้พ้นจากกรรมเวรทั้งสิ้นของเขาแทนที่มนุษย์ต้องตายในนรกเพราะกรรมชั่วของเขาแต่พระเยซูมารับแทนฉะนั้นการที่คนหนึ่งคนใดมารับเชื่อในพระเยซูก็หมายถึงการที่เขามารับเอาความช่วยเหลือจากพระเจ้าเพื่อจะพ้นจากกรรมเวรในชีวิตของคนคนนั้นนั่นเองพระเยซูพระองค์ไม่ได้สิ้นพระชนม์แล้วก็จบเพียงเท่านั้นแต่ในวันที่สามพระองค์ทรงเป็นขึ้นมาจากความตายทรงประทับในโลกนี้ต่ออีกสี่สิบวันณเวลานั้นพระองค์ได้ทรงปรากฏตัวกับสาวกของพระองค์ภายหลังทรงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์แต่พระองค์ทรงสัญญากับผู้ที่ศรัทธาในพระองค์ว่าจะไม่ทอดทิ้งให้เขาอยู่ลำพังเดียวดายในโลกนี้พระองค์จะอยู่ด้วยเพราะพระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณไม่มีความจำกัดในเรื่องสถานที่พระเยซูจะคอยช่วยเหลือเขาในการดำเนินชีวิตประจำวันเพื่อให้เขาสามารถประกอบการดีได้โดยพระองค์จะทรงช่วยชูกำลังเมื่อเขามีปัญหาพระองค์จะทรงประทานสติปัญญาและหนทางที่จะผ่านพ้นไปได้ในสถานการณ์ที่เกินกำลังเกินความสามารถและสติปัญญาของเขาพระเยซูทรงช่วยเขาได้เพียงแต่เขามีศรัทธาและอธิษฐานต่อพระองค์ในเหตุการณ์เหล่านั้นเมื่อเจ็บป่วยพระองค์จะทรงรักษาเขาเมื่อเขามีความทุกข์โศกพระองค์จะทรงปลอบประโลม สรุปแล้วคือพระเยซูจะอยู่กับผู้ที่ศรัทธาในพระองค์ทุกสถานการณ์ในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นผู้ที่เชื่อในพระองค์จึงไม่รู้สึกว่าเขาอยู่ลำพังคนเดียวในโลก เพราะเขามีพระซึ่งเป็นพระผู้ช่วยเขา พระเยซูไม่เพียงทรงสัญญาว่าจะอยู่ด้วยเท่านั้น แต่ได้สัญญาว่าจะกลับมาในโลกนี้อีก เพื่อจะรับผู้ที่เชื่อในพระองค์ไปอยู่กับพระองค์ในโลกใหม่ที่ทรงจัดเตรียมไว้แล้ว หรือที่เรียกว่าสวรรค์นั่นเอง เพราะโลกนี้กำลังก้าวไปสู่ความหายนะ กลียุคกำลังคืบคลานเข้ามา สถานการณ์ต่างๆอันเลวร้ายที่เกิดขึ้นกับโลกนี้นั้น ได้สำเร็จตามคำทำนายของพระเยซูว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก่อน เพื่อผู้ที่ศรัทธาในพระองค์จะสังเกตได้ เช่น จะเกิดสงคราม รวมถึงอาณาจักรต่ออาณาจักรจะสู้รบกัน จะเกิดการกันดารอาหาร แผ่นดินไหว และโรคระบาด ความชั่วร้ายของมนุษย์จะเพิ่มทวีขึ้น ความรักของคนส่วนใหญ่จะเย็นชาลง ถึงที่สุดแล้วดวงอาทิตย์ดวงจันทร์จะดับ ดวงดาวจะร่วงลงมาจากฟากฟ้า นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งในคำทำนายเท่านั้น เวลาของโลกนี้สั้นลงทุกที ความหายนะกำลังเข้ามาโจมตีมนุษย์ในโลก โดยที่มนุษย์เป็นจำนวนมากยังไม่รู้ถึงความจริงเรื่องนี้ และยังไม่รู้ถึงชะตากรรมของตนเอง ด้วยเหตุนี้คริสเตียนจึงต้องประกาศเรื่องความจริงของพระเยซูผู้ทรงเป็นพระเจ้า และเป็นพระผู้ลงมาโปรดปรานมนุษย์อย่างแท้จริง และทรงเป็นพระผู้ทรงล่วงรู้ถึงชะตากรรมของมนุษย์ทุกคน พระองค์จึงทรงประสงค์จะช่วยมนุษย์ทั้งกรรมบาปในอดีต ช่วยในการดำเนินชีวิตปัจจุบันที่ยากลำบากขึ้นทุกวัน และในอนาคตอันถาวร พระองค์ทรงเตรียมที่อยู่สำหรับเขาแล้วในสวรรคสถาน ซึ่งเป็นที่อยู่นิรันดร์ เพียงเขาจะเปิดใจและรับเอาความช่วยเหลือของพระเยซู หากท่านเป็นคนหนึ่งที่ฟังแล้วและต้องการรับความช่วยเหลือจากพระเยซู ขอให้ท่านสงบจิตใจลงและอธิษฐานตามนี้อย่างจริงใจและช้าๆว่า ข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้ทรงเป็นเจ้าชีวิตของมนุษย์ทุกคนในโลกนี้ รวมถึงข้าพระองค์ด้วย ขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทานพระเยซู พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ มาในโลกเพื่อตายบนไม้กางเขน เพื่อไถ่กรรมเวรของมนุษย์ ในเวลานี้ ข้าพระองค์เชื่อ และขอรับเอาความช่วยเหลือจากพระเยซู เพราะข้าพระองค์รู้ว่าไม่สามารถลบล้างกรรมเวรไปจากชีวิตของข้าพระองค์ได้ ด้วยความดีเพียงเล็กน้อย ขอพระองค์ทรงยกโทษและอภัยในกรรมบาปของข้าพระองค์ทั้งสิ้น และขอพระองค์เสด็จเข้ามาในใจ ที่จะเป็นผู้นำชีวิตของข้าพระองค์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน หากท่านได้อธิษฐานตามนี้แล้ว และท่านต้องการที่จะศึกษาเรียนรู้เรื่องของพระเยซูคริสต์เพิ่มมากยิ่งขึ้น ขอให้ท่านติดต่อคริสตจักรที่อยู่ใกล้บ้านท่าน หรือติดต่อทางเราโดยตรงที่คริสตจักรมหาพรตรีมณฑลโทร สี่สองศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม